มาถึงคำถามที่สองของวันนี้ค่ะ ส่งมาจากทางอีเมลนะคะ สอบถามเข้ามาว่า คุณหมอคะ ดิฉันกับแฟนนานๆจะมีเพศสัมพันธ์กันสักครั้งหนึ่ง คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีสถิตินะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในหนึ่งปีจะมีแค่ประมาณ สี่ ครั้งหรือบางปีก็ไม่มีเลยค่ะ
อืม
โอ้โฮ
สาเหตุเพราะว่าดิฉันกับแฟนอยู่ห่างกันค่ะ และแฟนเป็นคนที่มีอวัยวะเพศค่อนข้างใหญ่ ทุกครั้งที่
อืม
อืม
มีอะไรกันดิฉันจะมีเลือดออกค่ะคุณหมอ เคยส่องกระจกดูก็เห็นมีรอยฉีกขาดของเยื่อข้างนอกค่ะ
อืม
ดิฉันเองมีประวัติเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกด้วย ซึ่งได้รับการผ่าตัดออกทั้งหมดแล้วนะคะทำให้มีน้ำหล่อลื่นน้อย อยากถามว่าอันนี้เนี่ยเป็นสาเหตุของการที่มีเลือดออก อาการเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมคะ หรือว่าเพราะเยื่อพรหมจรรย์จะเชื่อมต่อกลับกันได้เองคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยจะไม่ค่อยได้มีเพศสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้ก็อายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะคุณหมอ
อืม
อืม เยื่อพรหมจรรย์เนี่ยเวลาที่เขาได้ฉีกขาดไปแล้วเนี่ยมันไม่มีทางกลับมาเชื่อมต่อได้
ครับ
อ๋อ
ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือว่าเราต้องมาดูว่าเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องมีการขับสารคัดหลั่งมีน้ำหล่อลื่นจะทำให้เรารู้สึกไม่เจ็บนอกเหนือจากการโฟร์เพลย์มีอารมณ์ร่วม
ครับ ครับ
ทีนี้ไอ้พวกสารหล่อลื่นน้ำหล่อลื่นพวกนี้มันก็เกิดจากต่อมบาร์โทลินที่มันขับ หรือผนังช่องคลอดเองที่มันจะขับสารคัดหลั่งหรือกระทั่งตัวปากมดลูกเอง
ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ปากมดลูกไม่มีละเพราะว่าเราตัดมดลูกไปเนื่องจากว่าเป็นมะเร็งของตัวเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ
ตัดทิ้ง ส่งผลไหมครับให้น้ำน้อยลง?
มันก็ทำอาจจะทำให้มันน้อยลง แล้วก็มาบอกว่านานๆมีเพศสัมพันธ์ทีช่องคลอดเนี่ยไม่ค่อยได้ผ่านการยืดขยาย
อืม
อืม
ก็ยิ่งเจ็บ
แล้วเวลาที่มีการยืดขยายเนี่ยประกอบกับสิ่งที่เข้าไปเนี่ยก็คือคุณสามีเนี่ยมีอวัยวะเพศที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยค่ะ
ใหญ่
แล้วเราบอกว่าทุกครั้งที่มีแล้วไม่ทำให้เกิดแผลตรงบริเวณภายนอก แสดงว่าคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะหนึ่งเนี่ยไม่ไม่มีอารมณ์ร่วม
อืม
แล้วก็อันที่สองอาจจะไม่มีการโฟร์เพลย์ที่มากเพียงพอ แล้วก็ทำให้บริเวณตรงบริเวณนั้นเนี่ยแห้ง
ครับ
พอแห้งเนี่ยมันมีการเสียดสีที่ของผู้หญิงเราเนี่ยอาจจะดูเล็กเมื่อสัมพันธ์ไม่สัมพันธ์กับ
ขนาดของสามี
ขนาดของสามี
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเจ็บรู้สึกมีแผลได้ค่ะอาจจะต้องปรึกษาหมอสูเพื่อที่จะต้อง
อืม
กระตุ้นฮอร์โมน
ดูว่า เราต้องใช้ฮอร์โมนเฉพาะที่หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นใช้อย่างเหน็บไหมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นของบริเวณอวัยวะเพศภายนอกหรือเพิ่มความชุ่มชื้นของช่องคลอด
อ๋อ ค่ะ
ครับ
มันก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
คืออะไร